คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ คราวนี้ก็จะรู้ทีว่าไดมอนด์มันค้าอาวุธมาเพื่อใคร
หลิว หลิวยังกี้มาบอกว่ารอฟังคำสั่ง
เฮลี่ฝากบอกแล้วกัน
โอเค
ว่าขอเช็คต่อแล้วกัน
มึงบอกคนของพวกเราลอยด้านล่างเหมือนกูจะเห็นละมึงกับกูขึ้นมาข้างบน
ทุกคนรอด้านล่างนะ มารอตรงนี้
เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นใคร
อยู่ข้างล่าง
ครับ
เอ่อของที่สั่งอ่ะ ผมว่าเตรียมกันมันอยู่ในขั้นตอนการเตรียมอ่ะ ใช่เพราะมันต้องต้องการใบ
แล้วครับ
ใครวะ
อนุญาตอะไรอีกหลายๆอย่างนะ
ใครเป็นคนสั่งวะ
แล้วซึ่งการขนย้ายอ่ะมันลำบากลำบากมากเราต้องผ่านทางเอ่อ ทางสอนอด้วยอ่ะ
ก็ผมหวังว่ามันจะได้เร็วๆนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับขอบคุณนะครับพี่ไดมอนด์ของไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
เพราะ อือหือ ครับ งั้น
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเงินอ่ะผมมีให้ไม่จำกัดเลยนะครับ
ได้ครับงั้นถ้า ถ้าเกิดว่า ของถึงแล้วหรือไม่ถึงยังไงเดี๋ยวผมจะติดตามให้อีกทีนึงนะครับ
ได้ครับ
ชัดเจน ชัดเจนนะ
ก็ยังไงก็ติดต่อผมได้มาตลอด
ได้ครับ
เฮ้ย
สั่งพวกมึง เตรียมเข้าเลย
อืม กำหนดการยังไงเดี๋ยวผมจะติดต่อไปอีกทีนึงนะครับ
ใครสั่งอาวุธกับไดมอนด์มันอยู่ข้างในนี่แหละ
โอเคครับ โอเคครับ คุณก็รู้ดีว่าผมอยู่ไหนคุณก็ติดต่อมาได้เลย
โอเคครับ
โอเคครับ
ก็แค่นี้แหละครับพี่
โอเคครับงั้น
ไม่มีอะไรแล้วครับ
เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ
ก็ไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณมากนะครับพี่
โอเคครับสวัสดีครับ
โอเคครับ ไป
ทราบแล้วน้อย
ไปไปกันเถอะพวกเรา
โอเคครับ
ผมน่าจะกินกาแฟอิ่มแล้วแหละ
เสือขนาดนี้
บอส เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เกิดอะไรขึ้นครับบอส
หยุด
เดี๋ยว
ระวังคุ้มกันนายน้อย
เอ้ยน้อยน้อยไอ้ยคุกกันน้อยเอ้ย
เดี๋ยว
หยุด
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนครับพี่เดี๋ยวก่อนครับ
หยุด มึงหยุดอยู่กับที่เลยคิริโตะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับอะไรครับเนี่ยผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เฮเดสไอเดมอนกูยกให้มึง เอาไปเลย
เดี๋ยว พี่ครับใจเย็นๆก่อนครับพี่ มีอะไรหรือเปล่าครับ
กูไม่รู้ ว่ามึงจะยังไงมึงบอกกูมา
ผมไม่รู้ครับ
มึงไม่รู้กูได้ยินอยู่เมื่อกี้ว่ามึงเป็นคนบอกว่ามึงซื้ออาวุธ
ใช่ครับ
มึงเห็นไหมบริการมึงก็ตายห่าเช็คดิเดมอนตายยัง
ผม ผม
อย่าให้มันตายนะ
ไม่ผม ผม
แค่สลบ
ผมก็แค่จะสะสมอาวุธเหมือนในเกมที่ผมสร้างขึ้นมาเองครับ
มึงหยุดเลยไดมอนด์
ตอแหล
หยุดอะไร
ผมพูดจริงๆนะครับพี่
สะสมอาวุธเหรอ
โอ๊ย
ที่พัฒนามาเป็นชุดเหรอ
พี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นๆนะครับ
มึงจบแน่ถ้ามึงไม่บอกว่าใครเฮดิสมึงเอาไอเดมอนไปจัดการ
งั้น
ทุกคนพาตัวเด็กนี่
อย่าอย่ายิง
ไปสำนักข่าว
ได้
ได้
ผู้หลาน
เฮ้ยสำนักข่าวเดี๋ยว
มา
ไอมิวเอาไป
ก่อน
ไปแล้ว
ไม่ต้อง
ไป ไปดี
เอาไอ้ไดมอนด์
ยังกี้ตาม
อ้าว
ใจเย็นครับพี่ไปสำนักข่าวเลยเหรอครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ย ถ้ามึงตามไอ้เดมอนกลับมาไม่ได้พวกมึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์
พี่ครับ
ไม่ต้องอย่าให้มันหนีนะถ้ามันหนี
ไป
ชวลิตอนุญาตให้ยิงได้เลย
ๆผมต้องไปกับพี่ไหม
ขึ้นมา เอ้ยเด็กเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
เอ่อมิวพี่มิวจับไปน่ะ
หลิวไปแล้วครับคุณหนู
ไปสำนักข่าว
ได้ครับ
โอเคมาถึงกันแล้ว
พี่ฝากดูน้ำมันให้พี่หน่อยแฮร์รี่เติมน้ำมันให้พี่ด้วย
โอเคครับ
เรียบร้อยไหมหลิว
เช้า อยู่กับมิวละ
อุ้มทำไมเอามาลงมาเข้าไปในห้องนี้ เข้าไป
ใจเย็นๆนะครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปครับแป๊บนึงสิครับ
เข้าไปเถอะเดี๋ยวตุกติกเดี๋ยวอยู่ข้างนอกให้
เอาล่ะ ชื่อเสียงที่มึงสั่งสมมา จะหายไปทันที ถ้ากูเดินขึ้นไปบอกนักข่าวแล้วกูให้นักข่าวเนี่ย
เออ
ลงมาแฉมึงว่ามึงสั่งซื้ออาวุธร้ายแรง pro player กันเหรอ
แต่ว่าอาวุธที่ผมสั่งผมก็แค่อยากสะสมมันเท่านั้นเองนะครับ
สะสมเหรอ มึงยังไม่บอกกูใช่ไหมว่า ใครเป็นเบื้องหลังมึงอีกทีหนึ่ง
ไม่มีครับผมตัวคนเดียว ผมอยู่คนเดียวคุณก็รู้อยู่ทุกวันนี้ผมอยู่คนเดียว แล้วผมก็มีบริการของผมแค่นั้นเองครับ ผมไม่
แต่มึงทำแบบนี้ไม่ได้
โอ๊ยพี่เดี๋ยวครับ ไม่ครับ ก็ผมชอบ ผมก็เลยสั่งมาแค่นั้นเองครับ
ยังไงวันเนี้ย มึงต้องบอกกูให้ได้แต่ก่อนนี้กูพูดแล้วนะว่าถ้ามึงไม่บอกตอนนี้ เกมของมึงโปรไฟล์ของมึงชีวิตของมึง จบ
พี่ครับผม ผม ผมอยู่คนเดียวจริงๆครับ
งั้นกูไปตามนักข่าวละ มึงเจอแน่
เดี๋ยวพี่ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เฝ้าไว้มิวซ้อมมันด้วย
ซ้อมเลยเหรอ
ตบปากสักสามสี่ที
ทำไมเดี๋ยวจะให้ซ้อมบัวให้ไหมล่ะ
สวัสดีครับ คุณนักข่าว
สวัสดีค่ะคุณชลิต
ผมต้องการพบโยฮันน่ะ
ได้ค่ะบกอยู่ข้างบนนะคะเดี๋ยวตามฉันมาเลยนะคะ
ไป เดี๋ยวผมให้โยฮันแถลงข่าวแม่งรอบเมืองนี่แหละ ขี้โตเสียงดังมาก จริงเหรอ ทีมงานบอกน้องลดลดไมค์หน่อย บอกไอ้ขี้โตแม่งลดไมค์หน่อย โยฮัน
เป็นทางนี้เลยค่ะ
มึงได้ยินกูไหม
อ้าวว่าไงเช้าเออได้ยิน
โอเค กูได้ข่าวว่าช่วงนี้มึงไม่ค่อยมีข่าวขายนี่ใช่ไหม
เออเงียบเงียบว่ะช่วงเนี้ย
โอเค งั้นกูมีข่าวหนึ่งขอแค่มึงช่วยกู ถ้าเกิดมึงรายงานข่าวนี้ได้ สำนักข่าวมึงเรตติ้งกระฉูดหน้าจอทีวีทุกจอของเมืองฟรีไลท์ มึงจะขึ้นอันดับหนึ่งแน่นอน โอเคไหม
เฮ้ยน่าสนใจว่ะ โอเค
แต่ มึงฟังนะ เรื่องนี้ มึงห้ามเอียงไม่ว่าข่าวจะออกมาเป็นยังไงทิศทางข่าวจะเป็นแบบไหนหรือมีใครแทรกแซง มึงจะต้องไม่กลัวอิทธิพลตำรวจ มึงได้ยินที่กูพูดชัดไหม
เฮ้ย กูเคยกลัวที่ไหนนะตำรวจอะ
โอเค งั้นมึงตามกูมา เตรียมกล้องให้พร้อมเลย
ไปแฟรงค์เตรียมกล้อง
ไปไหนครับเนี่ยบก
มาโยฮัน เฮ้ย
เฮ้ย เหี้ยลูกปืน
ใครวะ เฮียคนของเนโรนี่หว่า
ถอยไป ข้ามาเอาตัว
เฮ้ย เฮ้ยด้านหลังเกิดอะไรขึ้น
ได้ยินเสียงปืน
อยู่ในนี้ก่อน
คุ้มกันในเด็กนี่ไว้
ได้
มึง
พี่เดี๋ยวติครับ
ออกมิวออกไปดูด้านนอก
โอเค
มึงมานี่
ครับพี่
มึงตามกูมามันมาเก็บมึงได้ไงมันมาเก็บมึง
อ๋อ
มึงเกี่ยวอะไรกับสามสี่เจ็ดสองว่ามันไปไกลแล้วมึงวิ่งตามกูมา
ผมทำอะไร ผมผมไม่รู้เรื่องครับ ผมไม่รู้เรื่องครับพี่
มึงตามกูมาเร็ว
พี่
ขึ้นรถ
คุณมีปืนพี่ตัวยะ
ขึ้นรถวิ่ง
ไปขึ้นรถขึ้นรถไป
วิ่ง
ไปก่อนเลยครับ
ไปก่อนเลยเชา
ครับพี่
มูหลาน มูหลานอยู่ไหน อาหลิว
บุหลานเดี๋ยวตามไป อะ
เร็วอาหลิวงั้นขับรถตามมาเลยไป
ไปก่อนเลยครับ
ได้
เอ้ย
กันไว้
พี่ครับ
ว่าไง
ผมอยากสะสมมาจริงๆนะครับผมไม่รู้เรื่อง
ได้ได้เดี๋ยวมึงรู้กูมึงรู้กูเลย เดี๋ยวมึงรู้กูเลยลงมาเร็วถ้ามึงอยากรอดอ่ะ กูบอกให้เร็วๆไง
แต่พี่จะไม่ให้
วิ่งลงไป
โอเคครับโอเคครับครับครับพี่
วิ่ง ลงไป ข้างล่าง
ตรงไหนครับ
เดินไป เลี้ยวซ้าย
แต่พี่จะไม่เอานักข่าวมา ครับ
ตอนนี้มันยังไม่ทันไงมึงเข้าใจไหมมีคนจะมาเก็บมึง กูต้องพามาที่นี่
เก็บผมทำไมครับผมทำอะไรผิดผมแค่ไปซื้อปืนเท่านั้นเองนะครับ
มึงซื้อปืนไม่ผิดเลยเนาะมึงเป็น pro player มึงซื้อปืนทำไม
ผมก็ผมบอกแล้วผมชื่นชอบผมอยากสะสมมันไว้ไงครับ
ลงไป เสียงมึงเบาๆนี่เสียงดังชิบหายตบปากแตกเลย
ขอโทษครับพี่
ลงไป ไอ้โพ โพ โอเค เดี๋ยวรอคนขับรถให้ ขึ้นไปนั่งบนรถ
ครับพี่
เดี๋ยวโพ พวกมันตามมาแน่ อย่าให้รู้มึงเบี้ยวกูนะกูเอามึงตายนะกิริโตะ
ครับพี่
อย่าให้รถขับได้นะไอ้โพ มูหลาน
เชา คิริโตะอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง มูหลานฟังนะมูหลานเอาไอ้คิริโตะเนี่ยไปที่ที่ปลอดภัย ที่อู่ underground แล้วเดี๋ยวชูริจะรีบตามไป
ได้
ขอไปเช็คตรงนั้นก่อน ไอ้โพมา ไอ้โพพูดกับกูดีๆดิ มึงมารอนี่นานยัง โอเค เอาใครไม่ดีแอดมินก็แบนครับดาบ เรียกเรียกว่าดาบแล้วกันหัวหน้าคิงนะฮะ เดี๋ยวโพมึงเช็คข่าวด้วยพวกยังกี้ ว่าอยู่ไหน งานนี้ห้ามพลาด รถคันนี้ ปัก จี พี เอส ไว้ด้วยนะเผื่อมันทำอะไรมู่หลาน แล้วมันหนีไปตรงอื่นเราได้ตามทัน มึงนี่นะ ไอโพ ก่อนจะออกไปเดี๋ยวกูคุยโทรศัพท์ก่อน อาหลิว
ว่าไงว่าไงเชา
ชวลิตส่งไอเด็กนั่นไปที่ Underground นะดังนั้น บอกพวกเราทั้งหมดทุกคนจัดกำลังตามไปคุ้มกันอย่าให้แม่งตายเป็นอันขาด
ได้ เดี๋ยวจัดให้
ไอโพ ก่อนที่จะขึ้นไปอ่ะมึงเช็คดีว่าข้างบนข้างบนสะดวกหรือยัง เช็ค จี พี เอส จากอาหลิว กูยังไม่กล้าขึ้นไปรอก่อน กินข้าวกินน้ำโอ้เกือบกินลืมกินข้าวกินน้ำ โอเคผมยิงไปหาพี่โบยะละ พี่โบยะผมส่งไอเด็กนั่นไปที่อู่ Underground แล้วพี่โบยะเตรียมตัวเลย
ได้ครับคุณหนู
ได้ถ้าพร้อมแล้วบอกผม โพ ญาติมาว่ะ โพข้างหลังมีคนปะ
พ่อ
โอ้โห พวกมึงจะล่ากูไม่ปล่อยจริงๆใช่ไหมไอ้พวกเสือ พอคนละฝั่ง มึงจะไม่ปล่อยกูไปจริงๆใช่ไหม นึกถึงสมัยก่อนนะไอ้โพ
ว้าวสองคนซะด้วย
เอาละ กูพร้อมละ รอบนี้กูไม่มีอะไรคาใจอีกแล้ว ดังนั้น มึงจะเอา พวกมึงก็เข้ามาเลย
มึงจำกูได้ไหม
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
มึงมามาดิ
แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย
เล่นมีดเหรอ
ระวังไว้
มา
ระวังไว้
เอาไว้หนัก
เฮ้ย
มึงเข้ามาดิมาดิมึงจำกูได้ไหมสองแผล
ใครเสร็จแล้ว
แม่งเฮ้ยพวกเสือ มึงก็แค่แมว
สองแผล
ใครมาวะ เฮ้ยบีเคมาเหรอ โอ้เออ อุ้มไว้ กูยังไหวอยู่ บีเคมา
ไอ้ชวลิต
ไอ้เจม มึงมาช่วยกูทำไม
เงาหัวมึงจะขาดนี่หว่า กูมีเหตุผลของกู มึงไม่ต้องยุ่ง แต่ว่ามึงอ่ะ อย่าลืมเรียกกูว่าพ่อละกัน งานนี้มึงต้องชดใช้ว่ะเฮ้ยไป
นายและคนของเราล่ะ
พาไปส่งโรงพยาบาล
ได้เจม มึงคงอยากจะ เป็นหนี้บุญคุณกูสินะ
มึงหรือเปล่าเป็นหนี้บุญคุณกูเฮ้ย
เดี๋ยวกูชดใช้ให้ ขอบคุณแล้วกัน
เชา
ขอบคุณที่ช่วยเกือบตายแล้วกูว่าไง
ทุกคนเราอยู่ underground แล้ว
ไปแฮร์รี่ขึ้นมา
ไปเฮลลี่ไปเดี๋ยวไปรับบุหลานก่อน
งานเนี้ย ไม่ต้องขอบคุณกูก็ได้นะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะ กูไม่ไปช่วยมึงหรอกกูแค่ หวังว่ามึงอ่ะ จะเป็นหนี้บุญคุณกูก็นั่นแหละ
เจมส์เฮ้ยผู้สัจจักอยู่ข้างหลังมึงอะเพียบเลย
ไหนวะโอ๊ย มึงเหลี่ยมเหรอ
<laughs>
มึงเหลี่ยมเหรอไอ้ชาวลิต
ไปแฮร์รี่ไปแล้วเร็วเร็วเร็ว ขอบคุณเว้ยเพื่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ยไปไปไป
ปักยัง
ปักแล้วพี่ผมปักให้แล้ว
ไป ขอบคุณนะที่ช่วย
แอมรู้สมั่ง
แหมทวงบุญคุณให้กูเรียกมันว่าพ่อมึงบ้าไอ้เจมส์
มันเป็นใครอะพี่
มันเป็นเพื่อนพี่สมัยเรียนแล้วมันตายไปแล้วมันฟื้นขึ้นมาโดยเอนเดอร์เทเกอร์เหี้ยอะไรกันสักอย่างเลยละช่างหัวแม่ง ไปเหอะตอนนี้เหยื่อลอยๆอยู่นู่นแล้ว
โอเคพี่
มึงรู้จักไหมมึงเป็นหมอมึงรู้จักไอ้อันเดอร์เทกงเทเกอร์อะไรอย่างงี้ไหม
เออ
เรื่องวิชา
ไม่ไม่รู้จักอ่ะ
เหรอเรื่องการชุบทรงชุบศพอะไรพวกเนี้ยนะ มึงไม่รู้ชัวร์นะ
เออผมผมแค่ขนเฉยๆอ่ะ ไม่เคยไปรู้อะไรตรงนั้นหรอกครับ เคยแต่แค่ไปเก็บศพน่ะ
เมื่อกี้ อาการพี่เป็นไงบ้างอะพี่โดนหมัดล้วนๆเลยอะ
โอ้โหปากแตกซ้ำสองอ่ะ
ไอ้เอ้ยของเดิมยังไม่หายของใหม่มาอีกแล้ว
ฟัน ฟันหน้าพี่อะมันจะหักหมดแล้วอ่ะ
เออเออเดี๋ยวหาฟันปลอมใส่แล้วกัน
โอ้โหแล้วพี่ฟันหลอเลย จบเลยนะ
กูฟันหลอมึงก็ต้องฟันหลอตามกูเวลากูเจ็บแค่ไหนมึงก็ต้องเจ็บตามกูเพราะมึงเป็นหมอประจำตัวกูมึงเข้าใจไหมแฮร์รี่
โอเคครับ
เฮ้ยรถอะไรวะ
อ๋ออุบัติเหตุอ่ะ
แม่งเอ้ยกูต่อยไม่เก่งไงกูฟันแม่งแต่ฟันแม่งก็โหเอามาเอาคือเข้าใจไหมมึงกูคนคนเดียวกูเจอคนเป็นสิบกว่าคนไอ้ห่ามีดก็ฟันก็ไม่โดนโดนแต่แขนคนไม่โดนหัวเลย
อืม พวกมันเก่งลุมไง
เอ้า <laughs>
ไอพี่
มึงนั่งรถแต่กูมึงก็คาดเข็มขัดสิ
อ๋อโอเคผมจำแล้ว
เฮ้ยเปรต คราวหน้ามึงนั่งรถกับกูมึงคาดเข็มขัด
โอ้ยแขน
กูบอกแล้วกูเจ็บมึงก็ต้องเจ็บตามกู
โอ้ยฟันหน้าผม
เออ รัดเข็มขัดด้วย แม่งเอ้ย
โอ้ยเจ็บฟัน
เดี๋ยวรอบนี้ มึงเตรียมไหมมึงเตรียมผ้าก๊อซ เอาไปปิดปากไอเด็กบ้านั่นไอคิริโตะที่อะไรนั่นน่ะ
โอเคพี่ จัดให้งาม มันเขี้ยวว่ะ
ไอเด็กนั่นอยู่ไหน
พี่ครับเดี๋ยวพี่พี่เข้ามาทำไมโอ้ยพี่
มึงพูดเป็นเหี้ยอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
อ่าอ่าอ่า
ฮะ
ครับ
ออกไป
ครับ
มา กูรับฟังมึงเอง
หาย
ครับพี่ ครับ
เอาละ ถ้ามึงเมื่อกี้ มึงเกือบตาย กูช่วยมึงไว้
ครับ
ดังนั้นมึงมีอะไรมึงบอกกูมาให้หมด กูรู้ไอ้พวกที่มาเมื่อกี้คือพวกของเนโรมันเป็นคนของสามสี่เจ็ดสอง ไหนมึงเล่าประวัติมึงไหมกูฟังดิกูอยากรู้
เออ ผม จริงๆผมก็ไม่รู้อะไรมากหรอกนะครับพี่ ผมอ่ะรู้เรื่องสามสี่เจ็ดสองครับแต่ผมบอกใครไม่ได้ครับพี่
บอกใครไม่ได้งั้นเหรอ แต่ถ้าเกิดกูเอาปืนกรอกปากมึงเนี่ยมึงจะบอกกูได้ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวครับพี่พี่ใจเย็นครับ
อ่า งั้น
คือ
เอางี้ มึงเป็นลูกเต้าเหล่าใคร มึงบอกกูมามึงอายุสิบกว่าเนี่ย มึงทำไม่ถึงขนาดเนี้ยมึงไม่ใช่คนธรรมดาหรอก มึงบอกกูมา ใคร
เรื่องราวของผมนะครับ เออ ครับ ผม จริงๆผมมีพี่ชายที่ผมรักอยู่ครับ แต่ไม่นานมานี้มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ผมไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับพี่ชายผมครับ พี่ชายของผมประสบอุบัติเหตุครับแล้วผมก็ได้เสียพี่ชายที่ผมรักพี่ชายที่เป็นเน็ตไอดอลของผมไป แต่เพื่อสานต่อความฝันที่พี่ชายผมก็หวังไว้กับผมเยอะจากเหตุการณ์เลวร้ายวันนั้นสามสี่เจ็ดสองเขาก็ได้นำตัวผมไป
เออ
train และดูแลเพื่อที่ผมจะได้เป็นแชมป์อีสปอร์ตตามที่ผมต้องการแค่นี้ครับ
ก็คือสามสี่เจ็ดสองเอามึงไปดูแลแล้วก็เอามึงไปเป็นแชมป์อีสปอร์ตหาเหวที่อะไรที่ลูกกูติดอย่างนั้นว่างั้น ถูกไหม
ก็ก็ใช่ครับก็เขาช่วยชีวิตผมด้วยครับพี่
แล้วมึงยังทำงานให้พวกมันอยู่ไหม
ผมยังไม่รู้เลยว่างานที่เขาให้ผมมาเป็นงานอะไรคือเขาแค่ train ผมให้ผมไปแชทมีสปอร์ตเองนะครับ
งั้นมึงก็คือหนึ่งในหมากของสามสี่เจ็ดสอง อะเหลว เฮเดส พวกมึงเช็คด้วยว่าไอ้เดมอนเนี่ย มันอยู่ที่ไหน กูอยากรู้ลึกกว่านี้ว่ะ
ถ้ามึงจะตามไอ้ไดมอนด์นะนะ วันเนี้ย มันมีงานที่ไอ้เซเว่นซินมันจัด งานแข่งรถ ไอ้ไดมอนด์มันลงแข่งด้วย ยังไงมันก็ไป
อ๋อ
แต่ ถ้ามึงไปแบบไม่ลงแข่ง มึงโดนกระทืบแน่
โอเค อะหลิว
แต่ถ้ามึงลงแข่ง
เออ
ไม่มีปัญหา
โทรตามช่างเอ็ก คิริโตะ
ทราบ
ตอนนี้
ครับ
มึงก็แค่เด็กตัวคนเดียวหรือเปล่าอันนี้กูไม่รู้แต่ มันจะฆ่ามึงแน่ และกูต้องการข้อมูลที่มันมากกว่านี้ กูจะเก็บตัวมึงไว้แล้ววันเนี้ย มึงต้องอยู่กับกู กูจะคุ้มกันมึงเอง
ได้ครับพี่
รออยู่ตรงนี้แหละถ้ามันขยับกระทืบได้เลย
ครับ ผม
เตรียมรถให้พร้อม เราจะลงแข่ง
เชา
ว่าไง
โทรตามเรียบร้อยแล้ว อีกสองที กำลังมาถึง
โอเค เอ่อ ถ้าเราไปในนามของนักแข่งมันจะไม่ทำอะไรเราถูกไหม
ใช่
งั้นกูก็ไม่ต้องปลอมตัว ให้แม่งเห็นไปเลย
ไม่ต้องปลอม
ไอ้เดมอนเนี่ย กูยิงมันไปแล้ว มันยังลุกไหวอยู่ใช่ไหม
น่าจะปางตาย
เจ็บหนักอะ
บางตายยังเสือไปแข่งรถอีก เอาล่ะ
ครับ
มึงจำกูไว้นะวันนี้
เออครับครับพี่
กระสุนมึงเนี่ยจะเข้ากระบาลเนี่ยนะ ต่อเมื่อมึงคิดจะลงรถหรือมึงหนีกูแต่ถ้าเกิดมึงไม่หนีกู
ครับ
กูสัญญาว่ากูจะไม่ทำให้มึงต้องตาย โอเคนะ
ครับผมผมเข้าใจแล้วครับ ผมผมออกไปได้แล้วใช่ไหมครับผมจะไม่โดนกระทืบใช่ไหมครับ
มึงยังออกไม่ได้
อ๋อขอโทษครับ
กลับไปนั่งเฮ้ยหนู
รอฟังคำสั่งอยู่วะ
อีกหนึ่งนาที อีกหนึ่งนาที
แม่ง เฮดิส ถ้ากูต้องลงแข่งกูไม่มีรถนะเนี่ย
อืม
รถพวกนี้แดกไอ้พวกเซเว่นซินไม่ได้หรอก กูรอช่างเอ็กก่อนแล้วกัน ไม่งั้นให้ช่างเอ็กแข่ง
มาแล้ว
เนี่ย
เค
ช่างเอ็กอาหลิวบอก scope งานหรือยัง
ใครวะน่ะ โคตรเฟี้ยว
ว่าไง บอกละ
เราต้องลงแข่งวันนี้แล้วก็ไปในนามผมหวังว่าช่างเอ็กน่าจะมีโควต้าใช่ไหม
มีมีหัวไปทำอะไรมา
ตำรวจโกน
ติดคุกเลย
เจ้าเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมก็ยาวเราก็โล้นไม่ต่างกันหรอกช่างเอ็กผมต้องการรถคันหนึ่ง
อ่ะอ่ะ
ไม่รู้ว่ารถในสต็อกผมมันยังมีเหลืออยู่ไหมผมต้องการคันหนึ่งสำหรับลงแข่งเดี๋ยวผมจะประกบคู่ไอ้เดมอนเองแล้วผมตามแม่งเอง
โอเคมา
ใครวะเนี่ยโคตรเฟี้ยว
ไอ้คันนี้ไม่พอใช่ไหม
ไอเอ็กทางนี้
เป็นมุก
อ๋อ
อ่ะเนี่ย
คันนี้เหรอ
จัดให้แล้ว
เย็ดโด โอเค
ถูกใจไหมชาว
ได้อยู่ ช่างเอ็กแรงอยู่นะ
แรงอยู่เอาอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะขับครั้งแรกด้วยถ้ามันพยศก็ต้องเต็มที่แหละ ไปเอาไอ้เด็กนั่นมาเช็คพิกัดสนามแข่ง เตรียมตัวออกเดินทาง
อะไรวะเนี่ย
ได้
สนามบินทะเลทราย
นี่
ใกล้ๆ
มาได้แล้ว คิโตะ
คิริโตะ
ออกมา
ออกมาได้ละ มาขึ้นคันเดียวพี่ กูย้ำอีกหนึ่งรอบนะ
อย่าตุกติกนะ
ถ้ามึงตุกติก กูเป่าหัวมึงบนรถ
ครับ
ไปได้ มาพี่
โอเคพวกเราตั้งแถวมุ่งหน้าสู่ทะเลทราย